สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องนี้นะคะ ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะ คลิปในวันนี้นะคะ กิ๊กทำมาเป็นพอดแคสต์ค่ะ อธิบายนะคะ แล้วก็สรุปรายละเอียดเกี่ยวข้องกับการทำประกันที่เรียกว่า Unit Link นะคะ แผน mDesign จากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ โดย EP นี้นะคะ จะเป็น EP ที่ 1 เลยค่ะ สรุปรายละเอียดและเงื่อนไขในการทำประกัน Unit Link นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ ว่ารายละเอียดและเงื่อนไขในการทำประกันมีอะไรกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ กิ๊กขออธิบายนิดนึงค่ะ ว่า Unit Link คืออะไรนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยศึกษาการทำประกันชีวิตในรูปแบบนี้มาก่อนนะคะ เมืองไทย Unit Link ค่ะ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการทำประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ คุณสามารถวางแผนดีไซน์ความคุ้มครองชีวิตนะคะ โดยทางเมืองไทยประกันชีวิตเรามีบริการ MTL Portfolio Management ค่ะ ให้บริการบริหารพอร์ตการลงทุนโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าถามว่า Unit Link นะคะ ดียังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นประกันชีวิตที่มีความยืดหยุ่นนะคะ ให้คุณสามารถออกแบบได้ทั้งความคุ้มครองนะคะ ว่าต้องการความคุ้มครองเท่าไหร่ ระยะเวลาในการเอาประกันเท่าไหร่ หรือระยะเวลาในการชำระเบี้ยประกันเท่าไหร่นะคะ นอกจากนั้นคุณยังสามารถปรับเพิ่มถอนหรือหยุดพักชำระเบี้ยประกันได้ตามความต้องการค่ะ และให้ความคุ้มครองที่มากกว่า และเรามาเข้าเนื้อหากันเลยค่ะ รายละเอียดและเงื่อนไขในการทำประกัน Unit Link นะคะ ตัวแผน mDesign แผนนี้ค่ะ สไลด์หน้านี้นะคะ จะอธิบายช่วงอายุระยะเวลาประกันเบี้ยประกันแล้วก็ทุนประกันนะคะ อายุที่รับประกันนะคะ ที่สามารถสมัครทำประกัน Unit Link แผนนี้ได้นะคะ ก็คืออายุตั้งแต่ 30 วันจนถึงอายุ 70 ปีค่ะ ส่วนระยะเวลาเอาประกันนะคะ จะคุ้มครองจนถึงอายุ 99 ปีค่ะ ตราบเท่าที่มูลค่าการลงทุนเพียงพอที่จะชำระค่าใช้จ่ายตามกรมธรรม์นะคะ ส่วนระยะเวลาในการชำระเบี้ยค่ะ ชำระเบี้ยประกันได้ยาวสูงสุดก็คือจนถึงอายุ 99 ปีค่ะ และเบี้ยประกันหลักนะคะ ถ้าเป็นรายปีนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ปีละ 20,000 บาท ราย 6 เดือนอยู่ที่ 10,000 บาท ราย 3 เดือนอยู่ที่ 6,000 บาท และรายเดือนอยู่ที่เดือนละ 2,000 บาท นี่คือเบี้ยประกันเริ่มต้นค่ะ และสำหรับเบี้ยประกันภัยส่วนที่เป็นเงินออมเพิ่มเติม หมายถึงตัว top up ที่คุณสามารถเพิ่มเติมเข้ามาในระหว่างระยะเวลาเอาประกันนะคะ ไม่ว่าปีใดนะคะ เริ่มต้น 5,000 บาทต่อครั้ง และไม่เกินเบี้ยประกันภัยหลักที่ชำระมาแล้วในแต่ละปีกรมธรรม์ค่ะ และจำนวนเงินเอาประกันนะคะ จะแบ่งตามช่วงอายุที่คุณสมัครทำประกันนะคะ เราจะกำหนดขั้นต่ำนะคะ ก็คือจะเป็นจำนวนเท่าของเบี้ยประกันหลักต่อปี เอาจำนวนเท่าที่กิ๊กอธิบายนะคะ ไปคูณเบี้ยประกันที่คุณเลือกทำนะคะ ส่วนขั้นสูงสุดคือจะไม่จำกัดนะคะ มาเริ่มกันที่สเต็ปแรกเลยค่ะ อายุนะคะ ตั้งแต่ 30 วันจนถึง 40 ปีค่ะ ขั้นต่ำนะคะ สามารถทำจำนวนเงินเอาประกันหรือทุนประกันได้ 15 เท่าของเบี้ยประกันนะคะ ขั้นสูงคือไม่มี อายุ 41-50 นะคะ จะสามารถทำทุนประกันขั้นต่ำอยู่ที่ 10 เท่าของเบี้ยประกัน อายุ 51 ถึงอายุ 60 ปี จะสามารถทำทุนประกันได้ 7.5 เท่าของเบี้ยประกัน และอายุตั้งแต่ 61 ปีขึ้นไป จะสามารถทำทุนประกันได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 5 เท่าของเบี้ยประกันค่ะ และเราไปต่อกันที่ผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะคะ บริษัทประกันจะจ่ายผลประโยชน์กรณีเสียชีวิต หรือการเคลมสินไหมมรณกรรมให้แก่ทายาทนะคะ เท่ากับมูลค่าที่มากกว่านะคะ ระหว่าง 1 นะคะ ก็คือจำนวนเงินเอาประกันภัย หักด้วยมูลค่าขายคืนหน่วยลงทุนที่ถอนออกมาบางส่วนถ้ามีนะคะ เปรียบเทียบกับ 2 นะคะ มูลค่าขายคืนหน่วยลงทุนบวก 3 เท่าของเบี้ยประกันภัยหลัก เราเปรียบเทียบ 2 หน่วยนี้นะคะ 2 ตัวนี้ บริษัทประกันจะจ่าย สินไหมมรณกรรมให้เท่ากับมูลค่าที่มากกว่าระหว่าง 2 ข้อนี้นะคะ ต่อมาเป็นผลประโยชน์กรณีอยู่ครบสัญญานะคะ ผู้เอาประกันก็จะได้รับเท่ากับมูลค่าขายคืนหน่วยลงทุนณวันครบสัญญา ส่วนสัญญาเพิ่มเติมนะคะ ท่านใดที่ทำ Unit Link นะคะ สามารถเพิ่มเติมสัญญาสุขภาพเข้าไปในกรมธรรม์นี้ได้เลยค่ะ คำเตือนผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดความคุ้มครอง เงื่อนไข และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจทำประกันทุกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ กิ๊กมีตัวอย่างมาฝากนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างในวันนี้ค่ะ ผู้เอาประกันนะคะ จะเป็นเพศชายอายุ 30 ปีค่ะ ต้องการวางแผนเพื่อสร้างหลักประกันให้กับครอบครัว เพื่อรองรับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ โดยมีความสามารถในการชำระเบี้ยแบบรายปี ชำระทุกปีไปจนกระทั่งเกษียณตอนอายุ 60 ปีนะคะทั้งนี้นะคะ กิ๊กก็ได้นำเสนอนะคะ การทำประกันควบการลงทุนแผน Unit Link ตัว mDesign นะคะ เป็นแบบประกันที่สามารถตอบโจทย์ในการวางแผนที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเลือกระยะเวลาในการชำระเบี้ยให้ตรงกับความต้องการได้นะคะ และเลือกรับความคุ้มครองยาวไปจนถึงอายุ 99 ปีค่ะ ก็คือเต็มแม็กที่อยู่ Unit Link mDesign แผนนี้คุ้มครองเลยนะคะ สรุปให้อีกครั้งค่ะ คุณผู้ชายท่านนี้อายุ 30 ปีค่ะ ชำระเบี้ยประกันภัยนะคะ ปีละ 25,000 บาท ชำระไปจนกระทั่งอายุ 60 ปี รวมเบี้ยประกันที่ชำระนั่นก็คือ 775,000 บาทค่ะ และจำนวนเงินเอาประกันนะคะ จะเริ่มต้นอยู่ที่ 375,000 บาทค่ะ และเมื่อแสดงเป็นกราฟนะคะ เพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ ท่านนี้นะคะ ผู้ชายอายุ 30 ปี ชำระเบี้ยประกันปีละ 25,000 บาทนะคะ ด้วยทุนประกันเริ่มต้นนะคะ ทำไว้อยู่ที่ 375,000 บาทค่ะ ทุนประกันตัวนี้ค่ะ มีโอกาสเพิ่มขึ้นถึง 8.9 ล้านบาทณอายุ 99 ปีนะคะ ในการคำนวณครั้งนี้กิ๊กสมมุติอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ร้อยละ 5 ต่อปีนะคะ ซึ่งไม่ใช่ผลตอบแทนที่แท้จริง กราฟนี้นะคะ ตัวสีฟ้านะคะ แท่งสีฟ้าจะเป็นมูลค่าการลงทุนค่ะ กิ๊กทำมาเป็นข้อมูลนะอายุ 60 ปีให้เห็นภาพด้วยค่ะว่าเมื่อคุณชำระเบี้ยประกันช่วง 30-60 แล้วค่ะ ตอนอายุ 60 ปีนะคะ แผนนี้นะคะ คุณจะมีมูลค่าการลงทุนอยู่ที่ 1,518,588 บาท ในขณะที่คุณชำระเบี้ยประกันรวมทั้งสิ้นนั่นก็คือ 775,000 บาทนะคะตัวนี้ค่ะ แท่งสีชมพูจะเป็นผลประโยชน์กรณีมรณกรรมนะคะ หากมีความจำเป็นที่คุณต้องใช้เงินในช่วง 60 ปี อายุ 60 ปีนะคะ คุณสามารถเวนคืนกรมธรรม์คือมีโอกาสรับเงินคืนที่ 1.5 ล้านบาทค่ะ และกรณีที่หากเกิดเหตุไม่คาดฝันในช่วงอายุ 80 ปีนะคะ เราก็ไปดูแท่งนะคะ กราฟแท่งที่อายุ 80 ปีนะคะ ครอบครัวหรือผู้รับผลประโยชน์จะได้รับผลประโยชน์กรณีมรณกรรมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3.9 ล้านบาทค่ะ ตัวอย่างที่แสดงในการคำนวณนี้นะคะ คำนวณณเดือนกันยายนนะคะ เป็นข้อมูลณเดือนกันยาปี 66 และเป็นเพียงการตั้งสมมติฐานเพื่อสร้างความเข้าใจเท่านั้นนะคะ ยังไม่ใช่การแสดงผลตอบแทนที่แท้จริงที่ได้รับจากกรมธรรม์นี้ ทั้งนี้ผลตอบแทนที่แท้จริงจะขึ้นอยู่กับภาวะการลงทุนในกองทุนรวม หากผลตอบแทนในการลงทุนจริงของลูกค้าน้อยกว่าที่แสดงในตาราง อาจมีผลให้คุณสมบัติบางอย่างของกรมธรรม์เช่น การถอนเงินลงทุนออกมาบางส่วนอาจไม่สามารถทำได้ กรมธรรม์อาจสิ้นผลบังคับก่อนอายุ 99 ปีก็ได้ และอาจส่งผลให้มูลค่าผลประโยชน์และความคุ้มครองไม่เป็นไปตามที่แสดงในตารางนี้ คำเตือน ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดความคุ้มครองเงื่อนไขและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจทำประกันทุกครั้ง การหยุดพักชำระเบี้ยประกันรวมถึงการถอนเงินลงทุนออกจากกรมธรรม์บางส่วน อาจส่งผลให้ผลประโยชน์และความคุ้มครองที่จะได้รับลดลง ก็จบไปกันแล้วนะคะสำหรับ Unit Link นะคะ mDesign นะคะ EP 1 นะคะ ที่ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์สรุปมาฝากในวันนี้คลิปนี้ค่ะ เป็น EP 1 ที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดและเงื่อนไขการรับประกันค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจที่จะวางแผนทำประกันควบการลงทุนตัว Unit Link แผน mDesign ที่กิ๊กสรุปแผนนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดที่ขึ้นให้หน้านี้ค่ะ สแกน QR Code Add line ประกัน-ลาเวนเดอร์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ให้กิ๊กนะคะทำข้อมูลสรุปนะคะกรมธรรม์เพื่อให้คุณนะคะพิจารณานะคะ การทำประกัน Unit Link นะคะ ให้ตอบโจทย์ของตัวคุณเองมากที่สุดค่ะ ยังไงกิ๊กฝาก EP ถัดไปด้วยนะคะ กิ๊กจะสรุปเป็นพอดแคสต์นะคะ รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับการทำประกันควบการลงทุน แผน Unit Link นี้มาฝากเป็นคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่รับฟังคลิปนี้มาจนจบตอนนี้นะคะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ วันนี้กิ๊กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ